ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับ กลับมาพบกับผมตนวด rpcc กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะ เข้ามาแล้วนะคุณผู้ชมนะเห็นสอบถามเข้ามาเยอะว่ามี S07 หรือเปล่า S07 หรือเปล่า วันนี้จัดให้แล้วสำหรับ DEEPAL S07 สีเขียวนะคุณผู้ชมนะสีเขียวโคตรสวยเลยคันนี้ ออปชั่นจัดเต็มมาก ผมมี L07 ผมมี S07 นะตอนนี้ถ้าอยากได้ รีบเข้ามาดูนะคุณผู้ชมนะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ใหม่ๆเลยคุณผู้ชมนะออปชั่นจัดเต็มมากนะจ๊ะสำหรับไฟหน้านะครับผมได้เป็นไฟหน้า LED นะจ๊ะเป็นไฟหน้า LED เต็มระบบเลยมี Daytime Running Light จัดให้แบบนี้นะครับผมด้านหน้าเซ็นเซอร์รอบคันนะคุณผู้ชมนะออปชั่นจัดเต็มล้อเป็นล้อใหม่นะคุณผู้ชมนะยางใหม่4เส้นเป็นแม็กอลลอยดิสเบรก4ล้อแบบนี้นะครับผมกล้องรอบคันนะคุณผู้ชมนะสำหรับกระจกมองข้างได้เป็นกระจกมองข้างไฟฟ้าเรียบร้อยสีเดียวกับตัวรถเลยนะคุณผู้ชมนะแสงเงาเนี่ยทำให้ดูเหมือนกับไล่เฉดสีซึ่งสวยมากๆภายในก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะคุณผู้ชมนะสีส้มสีส้มหรูหราแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะลองดู S07 นะคุณผู้ชมนะด้านในกว้างขวางเบาะหนังรอบคันเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแบบนี้นะจ๊ะสวยๆนะจ๊ะสำหรับจอได้เป็นจอทัชสกรีนเรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะพวงมาลัย multifunction มี cruise control จัดให้แบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะคันนี้โคตรหรูจริงๆหรูมากหรูมากออปชั่นภายในก็ค่อนข้างที่จะเยอะแถมสภาพภายในเนี่ย 90% บวกบวกแน่นอนนะคุณผู้ชมนะเบาะไม่มีซีดเลยเบาะไม่มีซีดเลยฉะนั้นใครอยากได้ DEEPAL S07 รถไฟฟ้าแท้ๆ 100% แบบนี้นะคุณผู้ชมนะรีบเข้ามาดูผมมีคันเดียวนะผมมีคันเดียวสำหรับ S07 นะคุณผู้ชมนะด้านหลังมีกล้องได้ด้านหลังมีกล้องให้เปิดยังไงด้านหลังมีกล้องให้แบบนี้นะครับผมสามารถกดเปิดได้จากรีโมทแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะนี่เห็นไหมหรูหรามีพรม 5D จัดให้เป็นสีส้มนะครับผมเข้าธีมมากๆเลยคุณผู้ชมนะออปชั่นจัดเต็มอุปกรณ์ผมให้ไปครบๆนะคุณผู้ชมนะเก็บของได้เยอะเบาะพับกันได้แยกกันซ้ายขวานะครับผมรับประกันเลยนะครับผมว่าไม่มีชนหนักนะคุณผู้ชมนะไม่มีชนหนักไมล์แท้ 100% แบบนี้นะครับผมใครอยากได้ DEEPAL S07 คันนี้ยังไม่ได้ตั้งราคานะคุณผู้ชมนะแต่ถ้าใครมาจากคลิปนี้ผมจัดโปรให้ใครสนใจคันนี้นะคุณผู้ชมนะมีคันเดียวสำหรับ DEEPAL S07 รถไฟฟ้าแท้ๆ 100% แบบนี้ถ้าอยากได้ผมทิ้ง contact ในส่วนของด้านล่างใครอยากได้กดหัวใจกดแชร์และพิมพ์เข้ามาว่าสนใจ DEEPAL S07